สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับมาร่วม นมัสการพระเจ้ามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน วันนี้เราจะมาดูในปฐมกาลบทที่ อ่า สี่สิบเอ็ดนะครับ เราเห็นถึงการทรงนำของพระเจ้านะครับสำหรับแผนการของพระองค์นะครับ โมเสสได้เขียนพระธรรมปฐมกาลขึ้นนะครับจุดประสงค์เพื่อที่จะบอกให้รู้ว่ามีพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกนะครับโลกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเอง แล้วก็ โมเสสต้องการที่จะบอกถึง แผนการไถ่บาปของพระเจ้านะครับผ่านทางชนชาติอิสราเอลเพื่อจะช่วยมนุษยชาติทั่วโลกให้ได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์นะครับ เพราะฉะนั้น พระเจ้าจึงได้ เลือกนะครับ ชนชาติหนึ่งขึ้นมานั่นก็คืออิสราเอลนะครับเริ่มต้นจากอับราฮัม แล้วก็มาถึงอิสอัคมาถึงยาโคบ นะครับ พระเจ้าบอกกับอับราฮัมว่าลูกหลานของเจ้า จะต้องเป็นชนชาติใหญ่ จะต้องเป็นไปเป็นทาสอยู่ที่ประเทศอียิปต์สี่ร้อยปี นะครับเราเห็นใน ปฐมกาลบทที่ สิบห้า นะครับ ตั้งแต่ข้อที่ สิบสองนะครับ และข้อที่สิบสามก็บอกถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับลูกหลานของเขานั้นนะครับว่าเขาจะต้อง ไปเป็นทาสอยู่ที่ประเทศอียิปต์ นะครับ พระเจ้าได้แจ้งล่วงหน้านี้ แก่อับราฮัมนะครับบอกว่า บทที่สิบห้าข้อ สิบสามนะครับบอกว่า พระองค์จึงตรัสแก่อับราฮัมว่าเจ้าจงรู้ได้เถิดว่าพงศ์พันธุ์ของเจ้าจะ เป็นคนต่างด้าวในแดนดินแดนซึ่งมิใช่ของเขาและเขาจะต้องรับใช้ชาวเมืองนั้นชาวเมืองนั้นจะบีบคั้นเขาถึงสี่ร้อยปี พระเจ้านะครับมีแผนการที่จะทำให้พระสัญญาของพระเจ้าสำเร็จนะครับในการเป็นชนชาติใหญ่อย่างไร พระเจ้าจึงส่งโยเซฟล่วงหน้าไปนะครับวิธีการส่งของพระเจ้านั้นดูแปลกๆเราไม่เข้าใจนะครับ โยเซฟ ฝันนะครับเพราะความฝันนั่นเองทำให้พี่ๆเกลียดชัง และก็ได้ คิดจะฆ่าโยเซฟแต่สุดท้ายเปลี่ยนใจนะครับ ทำการขายโยเซฟนะครับให้ไปเป็นทาส ของคนอียิปต์ พระเจ้าได้ยกชูโยเซฟและโยเซฟได้เป็นอ่าเขาเรียกว่า หัวหน้าทาส ต่อมา ถูกนายนะครับ อ่าใส่ความหาว่าจะข่มขืน โยเซฟก็ยึดมั่น นะครับยำเกรงพระเจ้าสุดๆในชีวิตของท่าน และ โยเซฟกลายเป็นนักโทษ การเป็นนักโทษของโยเซฟ กลับกลายเป็นโอกาสทองที่เขาได้พบกับข้าราชการที่นั่น เขา ได้ อ่า เขาเรียกว่าโชว์ฝีไม้ลายมือในการดูแลบริหารนักโทษอยู่ที่นั่น แล้วก็ เขาเรียกว่าทุกคนเห็นก็ต้อง อยอมรับฝีมือ และ ชีวิตของโยเซฟนะครับ เมื่อท่านมีโอกาสได้ทำนายฝันให้กับข้าราชการข้าราชการนั้นก็ลืมโยเซฟไว้ถึงสองปี ต่อมาฟาโรห์ฝัน ไม่มีใครทำนายฝันได้ ข้าราชการคนนั้นที่เคยติดคุกแล้วก็พบโยเซฟนั้นก็ได้จำได้ว่านึกได้ว่ามีโยเซฟเป็นผู้ที่สามารถทำนายฝันได้ ก็เลยไปเชิญโยเซฟออกมานะครับโยเซฟออกมาในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ออกมาอย่างวีรบุรุษออกมาพร้อมกับตำแหน่ง อภิรัฐมนตรีนะครับหรือว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าพระเจ้านะครับทรงเป็นพระเจ้าที่ประเสริฐเลิศทรงเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วย พระเมตตาพระคุณ นะครับโยเซฟ ได้ เป็น นายกรัฐมนตรีนะครับของประเทศอียิปต์นะครับอย่างสมพระเกียรติ และทุกคนได้รู้จักกับพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าผ่านทางชีวิตของโยเซฟ พี่น้องครับ วันนี้ โยเซฟได้ถูกยก ก็เพราะว่าโยเซฟยก พระเจ้า เรายกพระเจ้าสูงเท่าไหร่ พระเจ้าจะยกเราสูงเท่านั้น พี่น้องครับวันนี้ โยเซฟไปที่ไหน ให้พระเจ้าทรงนำชีวิตของท่านนะครับหลังจากที่โยเซฟได้ทำนายฝันให้กับฟาโรห์เรื่องการกันดารอาหารที่จะเกิดขึ้น ฟาโรห์ก็ได้ตั้งนะครับโยเซฟ ให้ดูแลการงานทุกอย่างนะครับมาดูชีวิตของโยเซฟนะครับ เมื่อเขาได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วไม่ได้เป็นแค่ตำแหน่งแต่เป็นด้วยฝีมือ และ ทำด้วยขีดความสามารถที่พระเจ้าให้กับท่านนะครับ ในข้อที่สามสิบเจ็ดนะครับบทที่สี่สิบเอ็ดข้อสามสิบเจ็ดกล่าวว่า ฟาโรห์และข้าราชการทั้งปวงก็เห็นชอบในข้อเสนอนี้ฟาโรห์จึงตรัสกับข้าราชการ บรรดาข้าราชการทั้งหมด บอกว่าเราจะหาคนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในตัวเหมือนคนนี้ได้หรือ ฟาโรห์จึงตรัสกับโยเซฟว่าเพราะพระเจ้าได้ทรงสำแดงเรื่องนี้แก่ท่าน และหาผู้ใดที่จะมีความคิดมีสติปัญญาเหมือนท่านก็ไม่ได้ เราจะตั้งท่านให้ดูแลข้าราชสำนักและให้ประชาชนทั้งหลายของเราปฏิบัติตามคำของท่าน เว้นเสียแต่พระที่นั่ง ที่เรานั่งเท่านั้นจะเป็นใหญ่กว่าท่าน ฟาโรห์จึงตรัสกับโยเซฟอีกว่าเราตั้งท่านให้ดูแลทั่วราชอาณาจักรของอียิปต์แล้ว ฟาโรห์ทรงถอดแหวนตราแล้วจาก อ่าพระหัตถ์ สวมให้โยเซฟกับให้สวมเสื้อผ้าเนื้อปะ เนื้อผ้าป่านเนื้อละเอียด และสวมสร้อยทองคำที่คอให้โยเซฟขึ้นใช้รถหลวงคันที่สองมีคนร้องประกาศข้างหน้าว่าจงคุกเข่าลงดังนี้แหละ พระองค์จึงทรงตั้งเขาให้ดูแลทั่วประเทศอียิปต์ ยิ่งกว่านั้นอีกฟาโรห์ตรัสกับโยเซฟว่าเราคือฟาโรห์ เราจะมิให้คนทั่วแผ่นดินอียิปต์ยกมือยกเท้าได้เว้นแต่ท่านจะอนุญาต ฟาโรห์ให้นามโยเซฟว่า เซฟา นัตปาเนอา และประทาน อาเสนัตบุตรีโพธิฟาโพธิเฟราปุโรหิตเมืองโอนให้เป็นภรรยา โยเซฟเขาออกไปสำรวจทั่วประเทศอียิปต์ เมื่อโยเซฟเข้าเฝ้า ฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์นั้นท่านอายุได้สามสิบปี แล้วท่านก็ออกจากที่นั่นเข้าเฝ้าฟาโรห์เที่ยวไป ทั่วประเทศอียิปต์ในเจ็ดปีที่อุดมสมบูรณ์นั้น ดินก็ออกพื้นดินก็ออกผลมากมาย โยเซฟเก็บอาหาร ทั้งเจ็ดปีซึ่งมีอยู่ในประเทศอียิปต์ไว้หมดสะสมไว้ในหัวเมืองผลที่เกิดขึ้นในครอบในทุกรอบหัวทั่วหัวเมืองใดก็เก็บไว้ในหัวเมืองนั้น โยเซฟสะสมข้าวไว้ดุจเม็ดทรายในทะเลมากมายจนต้องหยุดคิดบัญชีเพราะว่านับ ไม่ถ้วน ก่อนถึงปีการกันดารอาหารโยเซฟมีบุตรชายสองคนชื่อนาง อาอาเสนัตบุตรีโพธิฟาโพธิเฟรา บุตรปุโรหิตเมืองโอนที่มีให้ท่านโยเซฟเรียกบุตรหัวปีนั้นว่ามานัสเส แปลว่าการทำให้ลืม บุตรคนที่สอง เพราะว่าพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพระองค์ลืมยากความยากลำบากและบรรดา บุตรพงพันธุ์ ของบิดาเสีย บุตรคนที่สองเรียกว่าเอฟราอิมแปลว่ามีลูกดก เพราะว่าพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพเจ้ามีทรงพันธวีขึ้นในดินแดนที่ข้าพเจ้าได้รับความทุกข์ใจ เจ็ดปีที่อุดมสมบูรณ์ในประเทศอียิปต์ล่วงไป จนจึงถึงการกระดานอาหารอีกเจ็ดปีดังที่โยเซฟทำนายไว้การกระดานอาหารนั้นเกิดทั่วแคว้นทั้งหลายและแต่ทั่วประเทศอียิปต์ยังมีอาหารอยู่ เมื่อชาวอียิปต์อดอยากอาหารประชาชนก็ร้องทูลอาหารขออาหารต่อฟาโรห์ฟาโรห์ก็รับสั่งแก่ชาวอียิปต์ทั้งหลายว่าไปหาโยเซฟท่านบอกอะไรจงทำตามการกระดานอาหารแผ่ไปทั่วแผ่นดิน โยเซฟก็ เปิดฉางออกขายข้าว แก่ชาวอียิปต์ เพราะการกระดานอาหารในแผ่นดินรุนแรงมาก ยิ่งกว่านั้นทั้งโลกก็มายังอียิปต์ อ่า มาหาโยเซฟเพื่อซื้อข้าวเพราะการกันดารอาหารร้ายแรงทั่วโลก พี่น้องครับ บทเรียนนี้เราได้เห็นอะไรนะครับโยเซฟประสบความสำเร็จเมื่อท่านอายุได้สามสิบปี นะครับ เป็นเวลาที่ท่านได้พบกับความทุกข์ ในชีวิตเผชิญอุปสรรคปัญหามากมาย ถูกพี่ๆเกลียดชังโดยไม่สมเหตุสมผล และถูกขายมาเป็นทาส ท่านทำหน้าที่ทาส จนได้กลายเป็นหัวหน้าทาสและก็ถูกใส่ความ ต้องมาติดคุก เมื่อเป็นนักโทษก็เป็นนักโทษชั้นยอดเยี่ยม และก็ทำ ผลงานที่เด่น ผลงานดีแล้วก็ได้ มีโอกาสนะครับ พระเจ้าได้ดันท่านท่านขึ้นมา และพระเจ้าได้ยกชูท่านขึ้นมาจนเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอิสราเอลของประเทศอียิปต์นะครับ เราเห็นนะครับว่าพระเจ้า ทรงมีแผนการ นิมิตของโยเซฟเป็นความจริง ท่านจะได้เป็นใหญ่ ท่านจะได้ทำให้พระเจ้าได้รับเกียรตินะครับ สิ่งเหล่านี้ อยู่ในแผนการ ของพระเจ้า แผนการของพระเจ้าเป็นแผนการที่ เราจำเป็นจะต้อง แสวงหา พระเจ้ามีแผนการ ที่ดี มีน้ำพระทัยที่งดงามสำหรับเราทุกๆคนเหมือนโยเซฟนะครับ ในเวลานี้นะครับเราเห็นชีวิตของโยเซฟ เมื่อท่าน ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้ มีสติปัญญาในการบริหารจัดการ ท่านเก็บข้าวไว้ดังเม็ดทรายในทะเล ท่านบริหารจัดการในการเก็บยุ้ง นะครับทำยุ้งฉางใหญ่และเก็บ นะครับข้าวไว้ให้ได้มาก ที่สุดนะครับ พระเจ้าได้อวยพระพรโยเซฟนะครับ ให้มีลูกนะครับสองคนคือมนัสเสกับเอฟราอิม พระเจ้าได้อวยพระพรท่าน และก็ครอบครัวของท่าน โยเซฟนะครับได้ จัดเตรียมนะครับ อาหาร เพื่อ เตรียมเหตุการณ์ที่ กันดารอาหารครั้งหฤโหดนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับ อียิปต์และก็ทั่วโลก เมื่อถึงการกันดารอาหารนั้น ก็เป็นความจริงนะครับเพราะฉะนั้น การอาหารการอาหารรุนการดารอาหารนั้นรุนแรงมาก โยเซฟ ก็ต้องเริ่มขายข้าวและ ต้องมีสติปัญญาในการเก็บข้าวในการบริหารและในการจัดการค้าขาย นะครับข้าวอย่าง เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพ ไม่อย่างนั้น มีเท่าไหร่ก็ไม่พอถูกนะครับ นี่คือสติปัญญาของพระเจ้าที่ให้กับโยเซฟ เขาสามารถเก็บข้าวไว้ เป็นเวลาหลายปีได้อย่างไร นี่คือ สิ่งที่พระเจ้าให้สติปัญญากับโยเซฟคนของพระเจ้านะครับ ในบทที่สี่สิบสองพวกพี่ๆได้มาซื้อข้าวนะครับ เมื่ออยู่มา ยาโคบรู้ว่ามีข้าวอยู่ในอียิปต์จึงพูดกับลูกของตนว่า มานั่งมองดูกันทำไมเล่ายาโคบพูดว่า เราได้ยินว่ามีข้าวอยู่ในอียิปต์ไปซื้อข้าวที่นั่นมาให้เราเพื่อจะไม่ได้อดตาย พี่ชายของโยเซฟสิบคนจึงไปซื้อข้าวที่อียิปต์ แต่เบนจามินน้องของโยเซฟ นั้นยาโคบไม่ให้ไปกับพี่ชายด้วยกลัวว่าการอันตรายจะเกิดแก่เขาดังที่บุตรชายของอิสราเอลดังนั้น บุตรชายของอิสราเอลก็ไปซื้อข้าวพร้อมกับ คนทั้งหลายที่ไป เพราะการกันดารอาหารนั้นเกิดขึ้นในแคว้นคานาอันด้วย ฝ่ายโยเซฟก็เป็นผู้สำเร็จราชการในแผ่นดินท่านเป็นผู้ที่ขายข้าวให้แก่บรรดาราษฎรพวกพี่ชายของโยเซฟก็ก้มลงกราบไหว้ท่าน ก้มหน้าลงถึงดินเมื่อโยเซฟเห็นพวกพี่ๆของตนก็รู้แต่ก็ทำเป็นไม่รู้จัก และพูดจาดุดันกับเขาท่านถามเขาว่า พวกเจ้ามาจากไหนเขาตอบว่ามาจากแคว้นคานาอันเพื่อซื้ออาหาร โยเซฟรู้จักพวกพี่ๆแก่พวกพี่ว่า พวกเจ้าเป็นคนสอดแนมแอบมาดูความอ่อนแอของ บ้านเมืองเรา พวกเขาจึงตอบว่านายเจ้าข้าไม่ใช่เป็นเช่นนั้นข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่านมาซื้ออาหารข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบุตรรวมบิดาเดียวกันเป็นคนซื่อสัตย์ผู้รับใช้ของท่านไม่ใช่เป็นคนสอดแนมโยเซฟบอกกับเขาอีกว่าไม่จริงพวกเจ้ามาดูความอ่อนแอ ของบ้านเมืองเรา พี่จึงตอบว่าข้าพเจ้าทั้งหลายผู้รับใช้ของท่านเป็นพี่น้องสิบสองคนเป็นบุตรร่วมบิดาเดียวกันอยู่ในแคว้นคานาอันน้องคนสุดท้องยังอยู่กับบิดาแต่น้องอีกคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว โยเซฟตอบว่าที่เราว่าพวกเจ้าเป็นคนสอดแนมนั้นจริงแน่ๆเราจะทดลองเจ้าดังนี้โดยพระชนฟาโรห์พวกเจ้าจะไปจากที่นี่ไม่ได้เว้นแต่น้องคนสุดท้องจะมาที่นี่ พวกเจ้าต้องอยู่ในคุกก่อน ให้คนใดคนหนึ่งไปพาน้องของเจ้ามาเพื่อพิสูจน์ถ้อยคำของเจ้าว่าเจ้าพูดจริงหรือไม่ มิฉะนั้นโดยพระชนฟาโรห์พวกเจ้าเป็นผู้สอดแนมแน่โยเซฟจึงขังพวกพี่ๆไว้ด้วยกันในคุกสามวัน ในวันเวลาที่โยเซฟ ในวันที่สามโยเซฟบอกเขาว่าทำดังนี้แล้วจะช่วยชีวิตให้รอดเพราะเรายำเกรงพระเจ้า แล้วพวกเจ้าเป็นคนสัตย์ซื่อจงให้คนหนึ่งในพวกเจ้าถูกจำอยู่ในคุก เอาคนเอาคน คนอื่นนำข้าวไปบรรเทาการกันดารอาหารที่บ้านของเจ้าแล้วพาน้องคนสุดท้องมาหาเราดังนั้น จะเห็นได้ว่าพวกเจ้าพูดจริงแล้วพวกเจ้าจะไม่อดตาย และพวกเจ้าจะไม่ตายพวกพี่น้อง พวกพี่ชายก็ยอม พวกพี่ชายจึงพูดกันว่าที่จริงเรามีความผิดเรื่องน้องของเรา เพราะเราได้เห็นความทุกข์ใจของน้องเมื่อเขาอ้อนวอนเราแต่เราไม่ได้ฟัง เพราะฉะนั้นความทุกข์ใจทั้งนี้จึงบังเกิดแก่เราฝ่ายรูเบนพูดกับน้องทั้งหลายว่าข้าห้ามเจ้าแล้วมิใช่หรือ ว่าอย่าทำอะไร ต่อโยเซฟ เด็กคนนั้น แต่พวกเจ้าก็ไม่ฟัง เหตุฉะนั้นการพิพากษาเรื่องโลหิตของน้องจึงมาถึงเรา พี่ชายไม่รู้ว่าโยเซฟฟังออกเพราะว่าเมื่อเขาพูดกันนั้น มีคนเป็นล่ามให้โยเซฟก็ออกไปร้องไห้แล้วก็กลับมาพูดกับเขาอีกฝ่ายท่านซิเมโอน อ่าท่านเอาซิเมโอนออกมามัดไว้ต่อหน้าพวกเขาโยเซฟบัญชาให้ใส่ ข้าว ในถุงของพี่ชายให้เต็มและใส่เงินของแต่ละคนไว้ในกระสอบของทุกคนด้วย และให้เสบียงไปกินกลางทางคนใช้ก็ทำตาม พี่น้องครับเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นความฝันของโยเซฟเป็นความจริงนะครับเมื่อพวกพี่ๆได้มาก้มกราบโยเซฟและ ได้ เขาเรียกว่า ทำให้ความฝันที่ เคยบอกไว้เคยพูดไว้นั้นเป็นความจริง พี่น้องครับ พระเจ้า มีแผนการและทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสำแดงนั้นเป็นความจริงพระคัมภีร์ทุกเล่มทุกตอนนะครับคำพยากรณ์ทุกอย่างเป็นความจริงและสำเร็จแล้วในพระเยซู คำทำนายคำพยากรณ์ต่างๆที่เล็งถึงพระเยซูคริสต์นั้น เป็นความจริงพระองค์จะต้องเกิดในเชื้อสายของชนชาติอิสราเอล เกิดจากเผ่ายูดาห์ เกิดในตระกูลกษัตริย์ดาวิด เกิดจากหญิงพรหมจารี และเกิดที่เมืองดาวิดคือเมืองเบธเลเฮม และจะต้องสำเร็จการถูกตรึงไถ่บาปบนไม้กางเขน สิ่งนั้นก็เป็นความจริงพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ได้พยากรณ์ล่วงหน้านะครับว่าก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมา จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่าความชั่วช้าของมนุษย์ ลัทธิเทียมเท็จคนอ้างนามว่าเป็นพระคริสต์ และ ยังบอกถึงเรื่อง อ่า แผ่นดินไหวสงครามนะครับโรคระบาด นะครับโรคโควิดที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ก็ล้วนมาจาก <coughs> สิ่งที่พระเจ้าได้บอกล่วงหน้าด้วย ทุกอย่างเป็นความจริงนะครับพระองค์จะมาเหมือนขโมยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตระหนักและใส่ใจนะครับในเรื่องการเสด็จกลับมา ของพระองค์ พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะพรั่งพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่างพี่น้องครับพระคัมภีร์คือเขาเรียกว่าเป็นสุดยอด แห่งความจริงพระเจ้าให้พระคัมภีร์เป็นคู่มือชีวิตพระเจ้าให้พระคัมภีร์เพื่อเราจะรู้เหตุการณ์รู้สถานการณ์ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้อะไรเราจะต้องอ่านพระคัมภีร์เราจะต้องเรียนพระคัมภีร์นะครับ บทเรียนจากโยเซฟในวันนี้ สอนอะไรเรานะครับ หนึ่งสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ บอกไว้กับเรื่องชีวิตของโยเซฟเป็นความจริงแล้วสำเร็จแล้ว พระเจ้ามีแผนการที่ดีและแผนการของพระเจ้านั้นสำเร็จในชีวิตของเราหรือยัง โยเซฟทำแผนทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติทำให้พระเจ้าภาคภูมิใจ เราได้ทำหรือยัง เราสามารถทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติและภาคภูมิใจได้เหมือนกับโยเซฟทำให้ทุกคนทึ่ง ทำให้ทุกคนได้เห็น ชีวิตของเรา และประทับใจกับชีวิตของเรา เหมือนโยเซฟพี่น้องครับเราอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตขอให้เราเป็นใหญ่เป็นโตเพื่อพระเจ้า ขอให้เราเป็นผู้ที่มีตำแหน่งสูง มีอำนาจ นะครับในโลกนี้ ก็เพื่อพระเกียรติของพระเจ้าไม่ใช่ตัวเราเองพี่น้องครับเราสามารถเป็นผู้นำที่ดีและมีอิทธิพลต่อโลกมีอิทธิพลต่อสังคมได้นะครับเราเห็น ประธานาธิบดี นะครับอับราฮัมลินคอล์น เขาเป็นคริสเตียนเป็นผู้ที่นำพระวจนะของพระเจ้าเป็นรากฐานให้กับชาวอเมริกา จนปัจจุบันนี้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ผู้นำไม่รู้จักพระเจ้าคุณธรรมก็ตกก็ต่ำเพราะฉะนั้น ความเดือดร้อนหรือปัญหาต่างๆทั่วโลกมันก็เกิดขึ้น เราเห็นประเทศเกาหลีนะครับได้เจริญรุ่งเรืองก็เพราะว่ามีนายกรัฐมนตรีนะครับที่เป็นคริสเตียนที่ได้วางรากความซื่อสัตย์และการบริหารราชการตามหลักของพระคัมภีร์นะครับเอาคนดีมีคุณธรรมมาทำงาน เพราะฉะนั้นและท่านได้เป็นแบบอย่าง เพราะฉะนั้นครับเราเห็นว่าผู้นำดีมีอิทธิพลวันนี้ ผู้นำทั่วโลกนะครับพระเจ้า ทรงเป็นผู้แต่งตั้งเราเห็นในโรมบทที่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ด ไม่ว่าเราจะเป็นใครไม่ว่าเขาจะเป็นใครอยู่ในโลกนี้คนที่อยู่เบื้องหลังให้เขาเป็นผู้นำให้เป็นนายกรัฐมนตรีให้เป็นกษัตริย์ เหนือประเทศเหล่านั้นล้วนมาจากการที่พระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องนี้เราต้องยอมรับเรื่องนี้ถ้าผู้ใดเป็นผู้นำดี พระเจ้าก็จะยกชูเขาเช่นเดียวกันเหมือนกับที่พระเจ้าทรงยกชูโยเซฟนะครับ ขอให้เราเป็นผู้นำดีมีคุณธรรมรักประชาชนเห็นแก่ประโยชน์และความสุขและ ชีวิตของประชาชน เราเห็นโยเซฟนะครับทำเพื่อ คนที่จะต้องอดอยากในอนาคต โยเซฟเป็นผู้นำที่เตรียมการโยเซฟเป็นผู้นำที่ถ่อมใจโยเซฟเป็นผู้นำที่มีสติมีปัญญาในการจัดการการบริหาร โยเซฟดีรอบคอบโยเซฟเป็นคนที่มีจิตใจงดงามมีจิตใจเต็มไปด้วยความรักความเมตตา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโยเซฟกับพี่ๆนั้น โยเซฟต้องการที่จะทดสอบพวกพี่ๆต้องการที่จะให้พี่ๆได้กลับตัวกลับใจ โยเซฟสามารถที่จะบอกตัวเองสำแดงตัวเองทันทีก็ได้แต่โยเซฟต้องการที่จะทดสอบทดลองให้พวกพี่ๆนั้น ได้สำนึกผิดได้กลับใจและได้เป็นบุคคลที่ มี จิตวิญญาณ ที่สำนึกผิดและเป็นผู้ที่พระเจ้า จะได้ใช้ชีวิตของเขาในอนาคตได้พี่น้องครับ วันนี้ เราเห็นชีวิตของโยเซฟพระเจ้าอวยพระพรไม่เพียงแต่การงานพระเจ้าอวยพรโยเซฟ พระเจ้าอวยพรทุกสิ่ง พี่น้องครับพระเจ้าจะอวยพรเราทุกอย่างพระเจ้าจะดูแลแลเราในทุกๆสิ่ง เราอย่ากระวนกระวายเราอย่ากลัว อย่ากลัวว่าจะกินอย่ากลัวว่าจะเอาอะไรดื่มแต่จงยำเกรงพระเจ้าเหมือนโยเซฟ พระเจ้าเป็นพระเจ้า ที่แสนดี วันนี้พระเจ้าของโยเซฟก็คือพระเจ้าของเรา พระเจ้าของโยเซฟองค์นี้ ก็คือพระเจ้าที่พร้อมจะอวยพระพรเรา พระเจ้าจะช่วยเรามันง่ายแค่พลิกฝ่ามือพระเจ้าจะอวยพระพรเรามันง่ายแสนง่ายแต่ชีวิตของเราพร้อมที่จะรับพระพรใหญ่เหมือนโยเซฟได้หรือไม่ ฐานคุณธรรมของเรามีดีพอหรือยังเราสัตย์ซื่อและซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยหรือไม่ วันนี้เราต้องสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยและเราก็จะสัตย์ซื่อในของมากเราจะต้องสัตย์ซื่อในเรื่องเล็กน้อยเราก็จะสัตย์ซื่อในเรื่องใหญ่ด้วยวันนี้โยเซฟได้ มีชีวิตเหมาะสมกับเกียรติที่พระเจ้าให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่พระเจ้าให้ ทั้ง ชีวิตจิตวิญญาณและการเป็นแบบอย่างของโยเซฟวันนี้พระเจ้าภาคภูมิใจพระเจ้าได้รับเกียรติผ่านทางชีวิตของโยเซฟวันนี้ขอให้พระเจ้าภาคภูมิใจในชีวิตของเราและได้รับเกียรติในชีวิตของเราและเราจงทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเราอย่าทำให้แผนการของพระเจ้าต้องแท้ง และผิดพลาดไป แต่โยเซฟ ทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จ เห็นไหมครับวันนี้บางคนนะครับ แผนการของพระเจ้าไม่สำเร็จก็เพราะว่าการที่เรานั้นทำให้ คุณธรรมนั้นจริยธรรมนั้นตกต่ำ บางคนกำลัง ทำงานของพระเจ้าดีๆแต่ไปทำผิดประเวณี เสียงานเสียการบางคนกำลัง รับใช้พระเจ้าอยู่ดีๆนะครับ ไม่สัตย์ซื่อคดโกงนะครับเอารัดเอาเปรียบหรือมีคำพยานที่ไม่ดีก็เสียอนาคตในการรับใช้เสียชื่อเสียงเสียการยอมรับพี่น้องครับวันนี้ เราต้องรักษาเกียรติและรักษาคำพยานที่ดีไว้ในการติดตามปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเหมือนโยเซฟอยู่ที่ไหนเราก็จะรับใช้พระเจ้าได้อย่างสง่าผ่าเผย และไม่กลัว นะครับวันนี้ขอให้คนพูดถึงเราว่าคนนี้เป็นคนของพระเจ้าคนนี้ยำเกรงพระเจ้าคนนี้รักพระเจ้าคนนี้เป็นคนดีคนนี้เป็นคนสัตย์ซื่อ วันนี้ขอให้เราดูตัวอย่างแบบอย่างของโยเซฟจงเป็นโยเซฟในยุคนี้ ที่เป็นคนดีมีคุณธรรมเปลี่ยนไปด้วยความรักความเมตตาไปที่ไหนใครก็ประทับใจไปที่ไหนใครก็ยอมรับวันนี้ยังไม่สายเกินไปนะครับที่เราจะเริ่มต้นมีคำพยานที่ดีเหมือนโยเซฟ โยเซฟมีคำพยานดีเรื่องการกินดื่มทำอะไรก็ตามขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราต้องมีชีวิตที่มีคำพยานดีเหมือนโยเซฟกินดื่มทำอะไรขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและพระเจ้าจะยกชูเราพระเจ้ามีพระพรใหญ่รอเราอยู่ แต่เราพร้อมที่จะดูแลพระพรใหญ่ทำการใหญ่ของพระเจ้าได้เหมือนโยเซฟหรือไม่ขึ้นอยู่กับฐานคุณธรรมขึ้นอยู่กับฐานจิตวิญญาณของเราว่าเราเติบโตขนาดใดขนาดไหนเราพร้อมที่จะทำการใหญ่ของพระเจ้าได้หรือไม่วันนี้จงเรียนแบบแบบอย่างของโยเซฟ และจงเป็นโยเซฟที่ทำให้พระเจ้าภาค ภูมิใจ และทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับเราจะอธิษฐานด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าในเช้านี้สำหรับพระพรบทเรียนชีวิตของโยเซฟ โยเซฟเป็นชีวิตที่น่าอัศจรรย์ใจโยเซฟยำเกรงพระเจ้า โยเซฟยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงและโยเซฟยึดพระเจ้าแน่นและโยเซฟยกพระเจ้าสูงสุดนี่คือแบบอย่างของเราที่เราจะทำตามเหมือนโยเซฟวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรให้เราที่จะ ระลึกถึงชีวิตของโยเซฟและมีความปรารถนาที่จะทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติเหมือนโยเซฟด้วยขอมอบฝากพี่น้องทุกท่านที่จะเป็นพระพรที่จะเป็นเกลือเป็นความสว่างท่ามกลางสังคมในโลกนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเกียรติของพระองค์จะกินจะดื่มจะทำอะไรขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับพี่น้องสามารถกลับมาชมย้อนหลังได้นะครับแล้วก็บทเรียนนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็สามารถส่งต่อให้กับคนอื่นๆได้เลยครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับเราจะเจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ